นะข่าวแรกเลยใครไม่หวังพี่แจ็คสันหวังนะคะไปดูซะหน่อยเพราะว่าล่าสุดเนี่ยที่เราอัปเดตกันไปเข้ามาร่วมงานเปิดพิธีบอลใช่ไหมตอนนั้นน่ะเป็นแบบแมนแมนเชสเตอร์
อ่า ครับ The Match
The Match กับลิเวอร์พูล
อืม
แต่ว่าเมื่อคืนนี้ค่ะเป็นอีกหนึ่งงานของเขาเลยนะคะก็คือเป็นอีเวนต์ในฐานะ brand ambassador ของทาง เนสกาแฟค่ะที่ไอคอนสยาม ซึ่งห้างแตกเหมือนเดิมเลย เขาบอกว่าอากาเซ่มาต้อนรับอย่างดีมากๆ พี่แจ็คค่ะปรากฏตัวด้วยลุคสุดหล่อเท่นะคะไหว้ทักทายผู้ร่วมงานเขาไหว้สี่ทิศเลยนะพี่แจ็คอะคือแบบไหว้แล้วไหว้อีกนะคะก็เสิร์ฟความน่ารักให้กับเหล่าแฟนคลับได้กรี๊ดกัน
อื้อฮือ
และเมื่อถูกถามว่ามาเมืองไทยครั้งนี้อยากกินอะไรเป็นพิเศษ พี่แจ็คบอกเลยนะว่าข้าวเหนียวมะม่วงกับทุเรียน ฟังเสียงเขาหน่อยไหม
มา
อืม
Rice. Yeah. And du- durian. Yeah. You haven't had it? I had like a biscuit that's like doing me. I really want to go out, like
อืม
เป็น คนไทยเต็มตัวแล้วเนาะชอบกินทุ
uh, go to the.
<chuckles>
เรียนนะคะในขณะกิจกรรมที่เกิดขึ้นภายในงานก็คือฝนตกพี่อู๋คือแบบฝนเทลงมาหนักมากเลยนะคะแต่ว่าพี่แจ็คสันก็คือสู้ไม่ถอยกับบทบาทบาริสต้าโชว์ลีลาชงกาแฟสุดพริ้วนะคะพร้อมรอยยิ้มละลายใจแล้วก็มีการโชว์ skill ภาษาไทยด้วยนะบอกว่าหอมอืมโอ้โหทำเอาแฟนคลับนี่คือแบบว่าฟินมากๆเลยและที่สำคัญคือก็ยอมตากฝนไปพร้อมๆกับเหล่าอากาเซ่ด้วยพี่แจ็คบอกเลยว่าไม่ต้องเอาร่มมาเพราะว่าแฟนคลับเขาตากฝนเออเนี่ยไม่ต้องเอาร่ม
อืม อืม อ๋อ นี่พี่แจ็คมีการหันไปคุยกับการ์ดบอกว่าเอาร่มออกไปไม่เป็นไร
ดูดิ ใช่ ใช่เพราะว่าแบบแฟนคลับเขาตากฝนเขาก็แบบยังอยากตากฝนไปด้วยกันอะไรแบบนั้นนะคะแต่ว่ามีบางช่วงที่ต้องพักเบรกกิจกรรมเหมือนกันเพราะฝนลงอย่างหนักเลย
ครับ
ก่อนที่พี่แจ็คค่ะจะกลับขึ้นมาบนเวทีอีกครั้งเพื่อขอบคุณแฟนๆที่ให้กำลังใจนะคะท่ามกลางสายฝนโอ้โหเมื่อวานไม่หยุดจริงๆต้องยกนิ้วให้กับสปิริตนะคะแล้วก็ความแสนดี number one ของคุณแจ็คสันหวังค่ะ
อืม หล่อจริงนะ
เมื่อวานทักพี่อ๋องเลยคุยกันอิจฉา
เนี่ย
แบบเออ
ตอนเนี้ยหลายคนแย่งกัน อยากจะเกิดเป็นดีเจนุ้ย
เนี่ยเห็นไหม
อยากจะเกิดเป็นดีเจอ๋อง อยากจะเกิดเป็นมิลลิ
กลายเป็นว่าแบบเขาให้
ล่มไปกลางให้พิธีกร
ใช่เขาให้ไปกลางให้พิธีกรแล้วเขาก็แบบ
นี่เหรอ เออ
ตบไหล่คนดูแลแล้วก็แบบเมื่อเมื่อวานมีช็อตหนึ่งคือ security หรือว่าตาตากล้องด้วยกำลังจะแบบเหมือนอยู่เวทีแล้วจะล้มเขาก็ไปจับคือแบบอ่ะดูแลทุกส่วนจริงๆ
อืม อ๋อแล้วก็มี มีเหมือนช็อตประทับใจใน The Match ด้วยใช่ไหม ที่ตอนเขาเดินเข้าสนามอ่ะ แล้วก็ เอ้ย เดิน เดินออกจากสนามอ่ะ แล้วเขาก็ช่วยยกชายกระโปรงของน้องมิลลิ
ค่ะ อืมให้มิลิ
เหมือนแบบเฮ้ย เขาดูสุภาพบุรุษมากเลยอ่ะ
เขาให้มิลิแบบเขาเรียกอะไรนะขี่คอลงมาจากเวทีขี่หลังขออภัย
ทีหลัง
ขี่คอจะดูน่ากลัวไปนิดหนึ่ง <chuckles> น่ารักเนาะ
อืม ครับผมก็ถือว่าเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่เรียกว่ามี เอฟ ซี ไปทั่วโลกแล้วตอนนี้ โดยเฉพาะหนุ่มๆชาวไทยที่ก็เป็นแฟนทั้งผีทั้งหงส์เขาก็หันมาเป็นอากาเซ่กันมากขึ้นจริงๆนะ
อืมอืม คือเราว่าพอหลังจากที่ได้ดูโชว์เขาวันนั้นนะรู้เลยว่าเขาทั้งหล่อทั้งเก่ง
อืม
ก็เดี๋ยวรอติดตามผลงานของคุณแจ็คสันหวังนะคะแล้วก็ในฐานะ
ครับ
ก็อต เซเว่น ด้วย
ใช่ อวยจนไม่รู้จะอวยยังไง แต่ว่าก็เนี่ยเอาเรื่องจริงมาอวยกันทั้งนั้นเลยนะฮะ
<chuckles> ค่ะ